พามาชมบรรยากาศอบรมหลักสูตร 9 ทักษะสำหรับการก้าวสู่หัวหน้างานมืออาชีพ หลักสูตรนี้จะช่วยพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับการเป็นหัวหน้างาน ไม่ว่าจะเป็นทักษะความเป็นผู้นำ ทักษะการวางแผน ทักษะการสอนงาน และทักษะอื่น ๆ อีกมากมาย สอนโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ให้ผู้เข้าอบรมอย่างเต็มที่ หลักสูตรนี้จะเน้นการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ ผู้เข้าอบรมจะได้ฝึกฝนทักษะต่างๆ ผ่านกิจกรรมกลุ่ม และการนำเสนอผลงาน และยังมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้เข้าอบรมท่านอื่น ๆ เมื่อจบหลักสูตร ผู้เข้าอบรมทุกท่านจะได้รับใบประกาศนียบัตรรับรองความรู้และทักษะ สามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม ไปใช้ในการทำงานได้อย่างมั่นใจ ท่านที่สนใจหลักสูตร 9 ทักษะ หรือหลักสูตรอื่น ๆ สามารถติดต่อสอบถามที่ www.hrodthai.com ได้เลยนะคะ